ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผ่านมาผ่านไปนะครับ ก็อยู่กับเคส เอส เก้า FE นะครับ พอดีผมจะรีวิวทิ้งไว้นะครับสำหรับชื่อเคสนี่ก็ เออผมไม่ขอเรียกในคลิปนะครับ ก็พิมพ์ทิ้งไว้ที่หัวคลิปแล้วจะได้เอ่ออาจจะพูดชื่อเคสผิดนะครับ ก็เคสตัวนี้นะครับเป็นเทปเป็นเคสใสนะครับ โชว์เครื่องนะครับสังเกตไหมครับว่าโชว์ตัวเครื่องนะครับผม ปากกานี่ถามว่าใส่แน่นไหมแน่นนะครับผม ใส่แล้วก็ปากกานี่ไม่ร่วงก็จะมีช่องเก็บตรงนี้เห็นไหมมีช่องเนี่ยเวลาเราดันออกนะเราก็ง้างออกแล้วปากกาก็จะออกมานิดนึง ง้างออกแล้วปากกาติดออกนะแน่นครับผมแน่นแน่นแน่นติดติดแน่นเลยนะฮะมีล็อก และสังเกตนะครับเพื่อนๆสำหรับเคสตัวนี้ตรงนี้ไม่ย้วยนะครับนะฮะมุมของปากกาเนี่ยไม่ย้วยนะฮะไม่ย้วย ไม่ไม่ไม่ เรียกว่าแน่นนะฮะประกบกับล็อกกับเคสได้ไม่ย้วยนะครับ ไม่ย้วยแต่ย้วยจะจะจะไม่แน่นก็ไม่แข็งแรงก็คือส่วนตรงนี้ แต่ตรงนี้คือโอเคครับ คือสามารถ ล็อกกับเคสได้นะครับ ตัวเคส แล้วเรามาสู่ส่วนด้านหลังนะครับ สามารถตั้งได้หลายแบบนะครับ ก็มีพลาสติกยื่นออกมาตรงนี้เห็นไหมสังเกตไหมครับ อันระดับแรกก็จะเป็นแบบนี้นะฮะตั้งอยู่อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ตั้งนะแข็งแรงครับผมแข็งแรงมากนะ ตั้งอยู่ ตั้ง แข็งแรงนะฮะ แข็งแรงกดยังไม่ล้มนะครับ และระดับที่สองก็เราจะเปิดตรงนี้มานิดนึงเพื่อให้สูงขึ้นนะฮะ ก็แข็งแรงนะครับ ตั้งตั้งได้แนวนี้นะฮะสำหรับที่จะแบบไปดูหนังหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ต้องพื้นต้องเรียบเรียบหน่อยนะครับผม แล้วก็ในผมไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้คือตรงนี้เปิดได้เหมือนกันนะตรงนี้เปิดได้เหมือนกัน อาจจะตั้งแบบว่า สองอย่างเงี้ยให้เป็น สังเกตไหมครับ ให้เป็นสองอย่างให้แบบให้แบบเขาแบบลอยตัวขึ้นมาเงี้ย นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช้ถูกหรือเปล่าแต่ผมน่าจะใช้คิดว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ คนที่ อยากจะเขียนนะครับผม ก็ รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับ ก็รีวิวทิ้งไว้เดี๋ยวเราถอดลองมาถอดดูนะครับว่า เอ่อมุมเป็นยังไงอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับแล้วมุมกล้องนะครับ จะมีพลาสติก เอ่อมีพลาสติกพลาสติกยื่นมานะครับอ่าตัวเคสเนี่ยจะคุมกล้องกันนะฮะมีคุมและมุมตรงนี้ก็จะออกจะหนานะครับ เห็นสังเกตว่า จะ จะมีมุมนะครับคุมตัวเครื่องไว้อยู่สักนิดนึงนะครับผม ออก เอ่อ Galaxy Tab เอส เก้า FE นะครับรุ่นนี้นะครับ ที่เดี๋ยวลอง แกะกันดูนะครับ แกะก็ง่ายๆฮะถามว่าแน่นหนาไหมคือผมคิดว่า ตัวเดียวจบนะครับ ครบ ตัวเดียวเรียกว่าถ้าเพื่อนๆ ซื้อตัวเดียวก็ไม่ต้องซื้อตัวอื่นนะครับ โอเคเลยจบเป็นเคสที่คิดว่าสำหรับคนที่ชอบแบบนี้นะฮะแบบเปิด แน่นหนามากนะครับแกะค่อนข้าง ออกยากนิดนึงจะเริ่มจากเริ่มทีละมุมนะครับผม กู้นะครับ แน่นมากเลยนะฮะ โอเค นะฮะ เคสก็จะเป็นพลาสติกนี่นะครับ ใสนะครับโจเครื่องนะฮะ ก็ ตัวนี้จะ ก็รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับทิ้งไว้ สำหรับคนที่หาข้อมูลไม่เจอผมก็จะพอดีผมซื้อมาใช้งานนะครับสไตล์รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับ สามารถดันตรงนี้แล้วก็มีช่องตรงนี้ ที่จะล็อกปากกาเวลาใช้งานบ่อยๆที่จะล็อกกับตัวเครื่องนะครับได้หยิบปากกาง่ายๆนะ นะ การที่มันจะมีแม่เหล็กดูดกับตัวเครื่องตรงนี้ได้ใส่ตรงนี้ได้นะฮะ ตรงนี้ได้อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ ฝาหลังนะฮะอุปกรณ์เป็นพลาสติกอย่างดีนะครับพรีเมียม คุมแน่นครับ ไม่โคลงเคงและตรงนี้ไม่ย้วยนะฮะตรงนี้ครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆซื้อตัวที่อื่นมาก็ อาจจะมีความย้วยนิดนึงนะครับตรงเนี้ยมุมตรงเนี้ยครับแต่ตรงเนี้ยตัวเนี้ยไม่ย้วยนะครับแข็งแรงมาก จะต้องอาจจะมันนิดนึงนะฮะเพราะเป็นพลาสติกนะครับจับบ่อยๆก็จะมีเกิดความ มันได้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองใส่กันดูนะครับ รอบหน้าผมอาจจะรีวิวตัว Galaxy Tab เอ่อ เอส เก้า FE ไว้นะครับก็ ซื้อมาใช้งานนะครับก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ กว่าจะใช้คล่องคงตกรุ่นไปแล้วนะครับแต่ก็อยากจะรีวิวทิ้งไว้นะครับเผื่อใครสนใจ เอ่อ ครับก็คุมง่ายๆนะครับ แน่นครับแข็งแรง อ๋อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับสแกนลายนิ้วมือคือเรียกว่ามีร่องสแกนลายนิ้วมือที่พอดีกับนิ้วโป้และนิ้วชี้นะครับพอดีเลยถ้ารุ่นอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะมีขอบหรือเปล่าแต่คืนนี้สแกนได้ง่ายนะสังเกต สมมุติเอ่อเปิดเครื่องนะครับสแกนลายนิ้วมือ เปิดกดเปิดเครื่องนะครับ สักครู่นะครับ โอเค โอเคนะครับสแกนลายนิ้วมือ ก็เราใช้นิ้วชี้เป็นตัวสแกนนะฮะ ก็เรียกว่าสแกนง่ายครับเป็นร่องอยู่ตรงนี้ฮะ สแกนลายนิ้วมือง่ายนะครับเป็นเพราะเขามีร่องคือมีร่องให้เราวางได้ให้วางเราให้เราวางนิ้วมือได้ตรงนี้พอดีนะครับจุดเด่น ส่วนตรงนี้ก็โครงสร้างแข็งแรงครับก็รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับทิ้งไว้เผื่อใคร ไม่เคยเอ่อหาคลิปไม่เจอหรืออยากสนใจรุ่นนี้ก็หาดูไม่ได้นะครับก็รีวิวทิ้งไว้นะครับผ่านมาผ่านไป ก็เผื่อเพื่อนเพื่อนสนใจก็ ก็ ฝากติดตามนิดนึงนะครับผมก็คลิปนี้ก็ คุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับในเคสของ Galaxy เอส เก้า FE นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งท้ายนี่ตรงนี้นึงเพราะตะกี้เราไม่ได้ดูกันนะครับ ตรงนี้นะตรงนี้ก็จะดูดนะฮะเห็นไหมตรงนี้สามารถดูดตัวจากตัวเคสนะครับที่แบบใช้งานบ่อยๆแต่ตรงนี้อาจจะมี ไปพลาดหรือไปหลุดได้นะครับถ้าถ้าแบบว่าถาวร เก็บไว้ด้านบนจะดีกว่านะครับเผื่อมือไปสัมผัสโดนแล้วดูดดูดได้ง่ายเลยก็คือมีตัวดูดอยู่นี่แล้วนะ มีตัวดูดที่หลังเครื่องอยู่แล้วนะครับผม สังเกตนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ โอเคนะครับก็ รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับทิ้งไว้ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับคลิปนี้ก็ ส่วนชื่อเคสเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างบนนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆค้นหาตาม ช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปอาจจะมีราคาหน่อยนะครับแต่ก็ผมคิดว่า ตัวเดียวจบครับผมใช้ได้ยาวนานแล้วก็จบสำหรับคนที่ชอบเคสแบบแบบอย่างนี้นะครับแบบเปิดแบบไม่ได้ปิดหน้าจออะไรนะฮะ เปิดใช้งานได้เลยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม